โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง i m o n นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา รีวิวพรีวิวนะครับสำหรับ โต๊ะนั่งนะครับ ที่ผมสั่งมาในเว็บชื่อดังนะครับ แอปสีส้มนะครับ โอเค เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะ โอเคหรือเปล่านะครับ หรือว่าแตกหัก โอ้ ได้เป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองอุยหุยเลย แกะยังไงวะ โอ้ทางนี้ทางนี้ โอเค โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ นะครับ ราคา 400 กว่าบาทนะครับ ค่าส่งก็รวมกันเป็น 500 กว่าๆนะครับ <laughs> กว่าๆเลยนะครับ นะ ด้านหลังมีรอย บุบนะฮะ ผมไม่ทราบว่ามันมี เวลาเราใช้งานจริงมันจะมี อะไรหรือเปล่านะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ